รสชาติไทยวันนี้จะพาไปสี่ร้านเจ้าเก่าในตำนานบางลำพู รวมอายุเกิน หนึ่งร้อย ปี ร้านต้มยำกุ้งบางลำพู เจ้าเก่าเจ้าแรก ต้มยำกุ้งน้ำเขาเข้มข้นมาก กุ้งตัวโตๆมันกุ้งเน้นๆเลย ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานายย้ำ ร้านนี้เปิดมายาวนานมากกว่า แปดสิบ ปี ลูกชิ้นปลาทำเองบอกเลยว่าเด็ดมากร้านข้าวแกงบางลำพู ร้านนี้เปิดมาตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บอกเลยนะร้านนี้เป็นร้านข้าวแกงขวัญใจนักท่องเที่ยวย่านข้าวสารมาก ร้านอาอิซะรสดี แค่ชื่อร้านก็บอกแล้วว่ารสดีนะ ร้านนี้นะเขาเรียกว่าถึงรสถึงเครื่องของข้าวหมกไก่สูตร original ของแท้แน่นอน
สวัสดีครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ย่านบางลำพู ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นย่านหนึ่งที่ใครก็ตามที่อยากจะมาหาร้านอาหารอร่อยๆทาน แล้วก็แต่ละร้านเนี่ยก็มีประวัติยาวนานพอสมควร แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่ามาช่วงเที่ยงช่วงบ่ายหรือกระทั่งช่วงเย็นเนี่ยไม่มีวันผิดหวังที่ย่านบางลำพูแน่นอน แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปชิมกันครับ ไปไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก็ตอนนี้เราถึงกันแล้วนะครับ ที่ร้านต้มยำกุ้งบางลำพู ร้านนี้เนี่ยครับเป็นร้าน original ที่คุณลุงสร้างมาเองกับมือเลย และที่สำคัญร้านนี้จุดเด่นคือกุ้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขออนุญาตคีบออกมาดูเลยนะครับ
ได้ครับ
ไซส์ที่เขาใช้เนี่ยใหญ่มากๆ ถ้าเทียบกับฝ่ามือผมนี่ ถ้าเกิดใครเดินผ่านมาแถวนี้นะครับ บอกเลยสิ่งที่จะสะดุดตาแน่ๆเนี่ยคือกุ้ง กุ้งเด่นมากๆ แล้วคุณลุงครับ
ครับผม
ร้านนี้นี่เปิดมากี่ปีแล้วนะครับ
เออสาขาสองนี่เปิดสามปีกว่าๆ
เปิดสามปีกว่า
แต่ว่าที่สาขาต้นนะสามสิบประมาณสามสิบสี่ปี
สามสิบสี่ปี โอ้
จ้ะ
ที่เรามาเลือกวันนี้เพราะว่าคุณลุงอยู่ที่นี่นี่แหละครับ
มาเปิดตรงนี้สวนกระแสเปิดช่วงโควิด
แล้วก็ โอ้
เขาทิ้งตึกผมก็มาเช่าต่อ
ครับผม
ช่วงช่วงโควิดมันเขาอยู่กันไม่ไหว
อยากทานอาหารตามชื่อร้านดูครับ เป็นต้มยำกุ้ง
ครับ ครับผม
จานหนึ่งเท่าไหร่นะครับ
ปกติร้อยห้าสิบแล้วก็พิเศษก็สองร้อย
ได้ครับมีมันกุ้งด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
มันกุ้งนี่คือเดี๋ยวใส่เข้ามาในต้มยำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้ครับ งั้นเอาแบบนั้นเลย งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปนั่งรอข้างในนะครับ
จะได้ครับ
ขอบคุณครับตอนนี้เราก็ได้กันมาแล้วนะครับ เป็นต้มยำกุ้ง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ย ผมได้กุ้งทั้งหมด สาม ตัว แต่นอกเหนือจากกุ้งเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมเล็งไว้ตั้งแต่แรกเลยเนี่ย คือมันกุ้งครับ ลองประเดิมด้วยนี้ก่อนเลยครับ ที่ร้านเนี่ยนะมันกุ้งของเขาอะเป็นก้อน สิ่งหนึ่งที่ผมชอบเลยคือมันเนี่ยครับค่อนข้างแข็ง แล้วก็เคี้ยวเนี่ยเวลาเคี้ยวมันจะหนุบๆ ซึ่งถ้าเกิดทานกับข้าวแล้วเคี้ยวกับข้าวไปด้วยผมบอกเลยอร่อยมากๆ ร้านนี้นะครับใช้เป็นกุ้งแม่น้ำได้มา สาม ตัว ซึ่งตัวหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยนะว่าไซส์ไม่เล็กไซส์ใหญ่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวชิมให้ดูเลยครับ เนื้อแน่นเต็มคำเต็มคำมากๆ ผมรู้สึกได้เลยว่ามันสดเนื้อมันจะเด้งๆสู้ลิ้นหน่อยๆ ถ้างั้น ไหนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตคลุกให้เนื้อ ของต้มยำกุ้งเนี่ยเข้ากัน เพราะว่าอย่างที่คุณลุงเขาบอกนะครับ ที่เนี่ยต้มยำกุ้งของเขาจะค่อนข้างรสชาติจัดจ้าน แต่ผมลองมองดูละพริกอะจะติดอยู่ข้างบนเยอะ ซึ่งถ้าเกิดว่าผมคลุกเข้าด้วยกันมันอาจจะทำให้รสชาติเนี่ยเข้มข้นยิ่งขึ้น เข้มข้นมากๆนะครับ คือที่นี่เนี่ยตัวน้ำซุปเนี่ยครับมันจะมีกลิ่นของมันกุ้งอยู่ด้วย ซึ่งพอเขาใส่มันกุ้งเข้าไปเนี่ยมันจะออกรสชาติหอม แล้วก็มีความเผ็ดจัดจ้านที่ปลายลิ้นหน่อยๆ ซึ่งโดยส่วนมากของต้มยำกุ้งเนี่ยเขาจะใส่เห็ด แต่ว่าที่นี่นะครับเขาใช้เป็นยอดมะพร้าว ซึ่งผมมองว่ามันแตกต่างจากที่อื่นมากๆ ต้องบอกเลยว่ายอดมะพร้าวเนี่ยเวลาเราเคี้ยวมันจะกรุบกรุบกรอบๆใช่ไหมครับ และที่สำคัญ รสชาติของยอดมะพร้าวเนี่ยมันจะมีรสชาติหวานปลายๆออกมา ซึ่งพอมันเข้ากับต้มยำกุ้งที่มีมันกุ้งแล้วอ่ะ มันทำให้ความหวานนั้นอ่ะกับความเผ็ดของน้ำต้มยำกุ้งอ่ะอร่อยยิ่งขึ้น สำหรับต้มยำกุ้งจานนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรสชาติที่ไทยจริงๆเป็นรสชาติที่ถูกใจผมมาก ซึ่งมีรสชาติหวานมีรสชาติเผ็ดปลายๆตอนนี้เนี่ยสายตาผมก็คือน่าจะไม่ได้มองกล้องละน่าจะมองที่กุ้งก็เดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตกินกุ้งต่อให้หมดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปร้านอื่นกันต่อครับ
รสชาติไทย
ตอนนี้นะครับเราก็ถึงแล้วเราอยู่กันที่ร้านลูกชิ้นปลานายง้ำทำเองอ่าหลายคนอาจจะงงนะครับ บางร้านอาจใช้คำว่าทำมือที่นี่ใช้คำว่าทำเองครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปนะครับทำความรู้จักกับทายาทของร้านลูกชิ้นปลานี้กันสักหน่อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ โอ้จากรสชาติไทยนะครับกันครับ
ครับผม
ก่อนอื่นต้องถามเลยอันนี้เป็นรุ่นที่
รุ่นที่สามครับ
รุ่นที่สามที่เข้ามาดูแลร้านลูกชิ้นปลานายง้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
โอ้ลูกชิ้นปลานี่ผมเห็นตั้งแต่หน้าตู้ละมีทั้งหมดสี่แบบเลยใช่ไหมครับ
อ่า ถ้าเป็นลูกชิ้นเนี่ยครับ เราจะมีทั้งหมด สาม แบบนะครับ จะเป็นลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นหมูครับ
ได้ครับ
แต่ที่เห็นข้างๆอันนั้นก็คือเป็นอ่าเกี๊ยวปลากับหือหือกล้วยขาวหือกล้วยทอดครับผม
เกี๊ยวปลา อ๋อที่นี่นี่เปิดมาทั้งหมดกี่ปีแล้วนะครับ
อ่ารวมๆแล้วประมาณ แปดสิบ ครับผม
แปดสิบปีโอ้โห
โดยประมาณแปดสิบ
งั้นเดี๋ยวเราเดินเข้าไปคุยข้างในดีกว่าเราจะได้ไม่บังผู้คนด้วยไปครับ
ครับเชิญเลยครับ
ก็ไหนๆก็ได้ฟังมาแล้วนะครับ ว่ามีลูกชิ้นปลาค่อนข้างหลายชนิดเลย
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยววันนี้จริงๆผมเคยไปร้านลูกชิ้นปลามาเยอะละแต่มีอย่างหนึ่งที่อยากจะลองทานอันนี้ก็ดังเหมือนกันใช่ไหมครับเป็นเย็นตาโฟ
ครับผม ใช่ครับ ของเราจะเป็นอ่าเย็นตาโฟ แล้วก็เป็นทำเป็นต้มยำได้
ครับ
แล้วก็อ่าเมนูที่ที่ลูกค้าฮิตมากที่สุดก็คือเป็นเส้นปลาครับ
เส้นปลา
ใช่ครับ เส้นปลาไปทำเป็นเย็นตาโฟทำเป็นน้ำต้มยำก็ได้ หรือจะทำเป็นโฟยำก็ได้ครับผม
งั้นเดี๋ยวผมเอาเป็นต้มยำเย็นตาโฟเส้นปลา
ได้ครับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมนั่งรอข้างในร้านเลย
ได้ครับขอบ
ได้ครับขอบคุณนะครับสิ่งที่ผมสั่งมานะครับคือเย็นตาโฟซึ่งถ้าเป็นเย็นตาโฟธรรมดานะครับจะอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาทแต่สิ่งที่ผมสั่งมาเนี่ยครับคือเย็นตาโฟต้มยำเส้นปลาซึ่งก็อยู่ที่ราคา เจ็ดสิบห้า บาทไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวผมขอลองลองชิมเลยดีกว่าเส้นปลาเนี่ยนะครับมันจะมีความหนึบหนับในตัวของมันเองตอนกินไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเออมันเป็นเส้นปลาจริงๆนะมันไม่ได้แบบมีแป้งหรืออะไรเยอะขนาดนั้นมันมีรสชาติของเนื้อปลาตัวเกี๊ยวปลาที่ผมทานไปเมื่อกี้นะครับข้างในมันจะเป็นเหมือนไส้หมูสับซึ่งผมว่าเขาหมักมาแล้วก็รสชาติมันจะออกเค็มๆนิดนึงแต่ว่าไม่ได้เค็มมากนะคือเค็มแบบทานอร่อยและตัวตัวแผ่นแป้งหรือแผ่นเกี๊ยวอะครับที่เขามาเคลือบคือมันไม่ใช่แผ่นแป้งนะมันคือเกี๊ยวปลามันคือเนื้อปลานั่นแหละครับคือถ้าถ้าจินตนาการภาพไม่ออกมันจะเหมือนกับเส้นปลาที่ผมสั่งมาแต่เราเอามาเคลือบลูกชิ้นปลาที่นี่นะครับก็จะมีความหลากหลายทางด้านรสชาติก็คือใครอยากทานแบบไหนก็สามารถสั่งได้และที่สำคัญนะครับที่เนี่ยก็ผลิตลูกชิ้นปลาเองก็จะมีลูกชิ้นปลาหลากหลายชนิดลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งแล้วก็จริงๆนอกเหนือจากที่ผมสั่งเย็นตาโฟก็มีเมนูอย่างอื่นอีกก็สามารถมาเลือกทานได้ครับแล้วก็ถือว่าเป็นร้านลูกชิ้นปลาเจ้าดีเจ้าดังที่ผมตั้งต้องปักธงเอาไว้เลยว่าร้านนี้อร่อยแล้วเดี๋ยวขอทานต่อให้หมดเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันร้านหน้าครับ
รสชาติไทย
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ร้านอาอีซะรสดีซึ่งร้านนี้นะครับมีจุดเด่นอย่างหนึ่งเลยคือข้าวหมกไก่ร้านข้าวหมกไก่นี้นะครับผมบอกได้เลยว่าในชาร์ตที่ผมทำไว้ใน top ห้าของข้าวหมกไก่เนี่ยร้านนี้อยู่ในชาร์ตนั้นเลยรสชาติดีมากเดี๋ยวยังไงผมพาไปลองกินกันดีกว่าไปครับ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ เป็นข้าวหมกไก่ ก็ทุกคนก็น่าจะเห็นใช่ไหมครับว่าจานของผมเนี่ยมีไก่ทั้งหมด สอง ชิ้น ซึ่งจานนี้นะครับผมสั่งเป็นแบบ เก้าสิบ บาท เก้าสิบ บาทเนี่ยเราก็จะได้ไก่ สอง ชิ้นเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากทานเป็นไก่ชิ้นเดียว ก็สามารถสั่งได้เหมือนกัน ก็จะอยู่ที่ราคา หกสิบ บาท ไก่ของร้านอาอิชะรสดีที่นี่นะครับ จะเป็นส่วนสะโพกกับส่วนน่องเท่านั้น เขาจะไม่ใช่ส่วนหน้าอก อ่า เพราะเขาบอกว่าส่วนสองส่วนนี้จะอร่อยกว่า รสชาติจะนุ่มกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าทุกคนเห็นซุปที่อยู่ตรงนี้นะครับ มันคือน้ำสต๊อก ที่ได้มาจากการทำข้าวหมกไก่นั่นแหละครับ ก็คือเป็นน้ำสต๊อกไก่ที่ทำขึ้นมา ซึ่งร้านนี้นะครับเปิดมาแล้วทั้งหมด สี่สิบหก ปี และที่สำคัญนะครับ ร้านนี้เนี่ยมีสัญลักษณ์ฮาลาล ซึ่งใครก็ตามที่ทานอาหารฮาลาลสามารถเข้ามาทานได้เลย เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูแล้วบอกเลยว่ามันอร่อยยังไง ไปครับ ข้าวหมกไก่ร้านนี้เนี่ยไม่มัน เป็นข้าวที่เม็ดเรียงตัวกันสวยงามมาก และที่สำคัญกลิ่นหอมมากๆ แต่ว่าเมื่อกี้ที่ผมทานส่วนสะโพกกับน่องนะครับ ส่วนสะโพกเนี่ยผมว่ารสชาติมันจะมี texture ของ การหมักที่เข้มข้นกว่าหน่อยนึง แต่ว่าส่วนที่นุ่มกว่าดันกลายเป็นส่วนน่อง ทุกคนอาจจะเคยทานแล้วถ้าเกิดเปรียบเทียบกันเลยคนน่าจะคิดว่าส่วนสะโพกนุ่มกว่า แต่ว่าที่เนี่ยผมลองชิมแล้วส่วนน่องนุ่มกว่า จริงๆอย่างที่บอกนะครับ ลิ้นทุกคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกได้ว่าส่วนน่องสำหรับผมนะ รู้สึกมันนุ่มกว่า แต่อาจจะเป็นแค่เฉพาะชิ้นนี้ก็ได้ ทุกคนต้องมาลองกันเอง อันนี้ อันนี้ผม recommend ไว้นะว่าต้องมาลองจริงๆ ในช่วงที่เขาขายช่วง peak มากๆเนี่ยเขาสามารถขายไก่ได้ แปดสิบเก้าสิบ โลเลย ซึ่งเยอะมากๆต่อวัน ถ้าเกิดว่าใครมาแถวย่านบางลำพูเนี่ยผมบอกเลยว่าห้ามพลาดร้านนี้เด็ดขาด อันนี้คือร้านอาอีซะรสดีนะครับ ซึ่งรสดีเนี่ยแปลว่าอร่อย เป็นตามชื่อครับ อร่อยจริงๆ ต้องมากิน เดี๋ยวผมสั่งกลับบ้านเพิ่มชุดเดียวกันเลยที่สั่งตอนนี้ ขอบคุณครับ
รสชาติไทย
นะตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ร้านสุดท้ายแล้ว ซึ่งใครหลายคนที่เห็นถนนเส้นนี้เนี่ยบางคนอาจจะจำได้ก็ได้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านเจ้าดังมากๆ เป็นร้านข้าวแกง ซึ่งเรียกว่าร้านข้าวแกงบางลำพูเปิดมานานมากๆครับ แล้วก็วันนี้ผมมีโอกาสได้มาชิม เดี๋ยววันนี้ จะเข้าไปทักทายเจ้าของร้านกันไปครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้คือเจ้าของร้านนะครับต้องบอกไว้ก่อนโอ้โหเห็นข้าวแกงเต็มไปหมดเลยนี่คือเตรียมมาทั้งวันเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่าใช่ครับผม อาหารเราก็จะเริ่มเปิดขายเนี่ยสิบเอ็ดโมงเช้าแต่ว่าเราจะเริ่มเตรียมของในประมาณเริ่มตั้งแต่ตีห้าครับผม
โอ้โห นานมากๆ เมื่อกี้เดินเข้ามาในร้านนี่เห็นพนักงานทุกคนใส่เสื้อเหมือนกันหมดเลย ทุกคนจะเขียนในเสื้อได้เขียนว่า หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นี่คือปี
หนึ่งเก้าเจ็ดสี่เนี่ย
ครับ
มันเป็นปีคริสต์ศักราชคือปีที่เริ่มต้นทำร้านถ้าตรงกับปีไทยคือปี
อ๋อ
สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นปีแรกที่คุณแม่เขาเริ่มเปิดร้านอาหารครับเปิดร้านข้าวแกงนี่แหละครับผมใช่
ครับ ครับผม แล้วพี่ก็รับช่วงต่อมาดูแล
ของพี่นี่ครับช่วงต่อมาในยุคพี่ถือว่าเป็นเจนที่สอง
โอ้ ครับ
ใช่ครับผม
ร้านนี้จะคนเยอะสุดช่วงไหนครับ
เราก็จะมีช่วงเป็นช่วงของเที่ยงช่วงเที่ยงเนี่ยก็จะมีพนักงานมีออฟฟิศมีนักท่องเที่ยวและอีกทีก็เป็นช่วงเย็นๆช่วงที่คนเลิกงานเป็นครอบครัวมาทานข้าวแล้วก็นักท่องเที่ยวที่อยู่ในบริเวณถนนข้าวสารทั้งหมดเนี่ยครับ
อืม นี่เมื่อกี้ผมเห็นนักท่องเที่ยวมานั่งทานกันเต็มไปหมดเลย
ใช่ฮะเราจริงๆเราก็ทำอาหารรสชาติเนี่ยคือรสชาติของคนไทยทานปกติแค่ฝรั่งเขาได้ทานอาหารรสชาติของคนไทยระบบแท้ๆเลยครับอาหารเราเนี่ยก็จะเริ่มที่ราดหนึ่งอย่างสี่สิบบาทสองอย่างห้าสิบสามอย่างหกสิบครับหรือลูกค้าจะแยกทานใส่ถ้วยก็เริ่มต้นที่ถ้วยละสี่สิบบาท
ครับ วันนี้มีเมนูไหนอยากจะแนะนำผมดีครับ
ก็อยากจะแนะนำเมนูที่คนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติชอบก็คือก็จะมีผัดกะเพราไก่
ครับผม
ผัดปลาดุกทอดพริกแกงนะครับและอย่างแกงก็จะแนะนำว่าเป็นแกงเขียวหวานอันนี้สูตรเราก็จะเป็นแกงเขียวหวานสูตรเฉพาะเพราะเราจะใช้เครื่องแกงสดในการเข้าไปผสมของเครื่องแกงหลักที่เราให้ลูกค้าครับ
โอ้ได้ครับเดี๋ยวผมนั่งรอที่โต๊ะข้างหลังนี้ได้ครับ
ตัวให้ลูกให้เรานะครับ ได้ครับผม
ขอบคุณครับ
เชิญครับ
ขอบคุณครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นกะเพราไก่ แล้วก็ผัดเผ็ดปลาดุก แล้วก็มีแกงเขียวหวานนะครับ ถ้ามาร้านนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ต้องกลัวเจอวิญญาณพริกนะ น้ำปลาพริกที่นี่เนี่ย พริกเน้นๆพริกเน้นๆสำหรับราคานะครับ อันนี้ผมสั่งก็เป็นสองอย่างครับ จะอยู่ที่ห้าสิบบาท แล้วก็แกงเขียวหวานเนี่ยจะอยู่ที่สี่สิบบาทครับ ที่นี่เนี่ยไม่ได้ปรับปรุงหรือเปลี่ยนรสชาติเพื่อให้ ตอบสนองต่างชาติฝ่ายเดียว ทุกอย่างเนี่ยทำเพื่อเป็นความเป็นไทยแท้ๆ แต่ลองชิมกะเพราไก่ก่อนเลยครับ เป็นเนื้อไก่แบบล้วนๆเลยไม่ใช่วิญญาณไก่ ถ้าเราสั่งกะเพราไก่แล้วเราสั่งผัดเผ็ดปลาดุกเราได้ กะเพรากรอบด้วยดี กะเพราไก่ที่นี่นะครับชิ้นใหญ่มากๆนี่นี่คือชิ้นหนึ่ง ใหญ่มากๆอันนี้เนี่ยคือปลาดุกชิ้นใหญ่มากๆต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเจ้าของร้านบอกว่ากรอบมากๆเดี๋ยวเรามาลองกันครับ ปลาที่เนี่ยกรอบมากๆ แล้วรสชาติเนี่ยไม่อมน้ำมัน ด้วยความที่มันไม่อมน้ำมันเนี่ยคือมันสามารถที่จะอยู่ได้นาน แล้วก็สามารถทำให้รักษาความกรอบได้ ซึ่งผมชอบมากๆกับผัดเผ็ดปลาดุกที่กรอบ หลังจากได้กินปลาดุกแล้วก็ต้องเติมด้วยกะเพรากรอบ อร่อย อร่อยมากๆ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวทาน
ทำได้จริงไหมไม่ต้องใส่ข้าว
แล้วดูชิ้นไก่นะครับ ใหญ่มาก เมื่อกี้เห็นไก่ชิ้นใหญ่แบบนั้นอะทุกคนอาจจะคิดว่ามันมีกระดูกข้างในใช่ปะไม่มีครับ เป็นเนื้อไก่ล้วนๆที่แบบนุ่มมากๆเนี่ยเหงื่อผมเริ่มออกแล้วปลาดุกเริ่มทำพิษ รสชาติของอาหารที่ผมสั่งมาเนี่ยเขาคงความเป็นไทยจริงๆนะคือเขาไม่กลัวเลยว่าต่างชาติจะเผ็ดดูหน้าผมนี่เนี่ยเหงื่อออกจนไม่รู้จะออกยังไงละ อร่อยและอร่อยมากคือเป็นร้านที่ห้ามพลาดที่นี่ผมบอกเลยว่าอร่อย ไม่รู้จะใช้คำว่าเผ็ดภาษาอะไรแต่ว่าด้วยความที่แกงที่เขาทำเนี่ยมาจากสูตรมาจากอยุธยามาจากสูตรของคุณแม่เขาซึ่งดีมากๆ ถ้าใครมาแล้วคิดไม่ออกเพราะว่าเมนูมันเยอะสั่งแบบผม จบ จบเลย
รสชาติไทย
สำหรับใครที่อยากรู้นะครับ ว่าผลประกอบการวันนี้เป็นยังไง นี่เลยครับ เต็มมือสั่งกลับบ้านทุกร้านจริงๆแล้วสั่งอย่างร้านหนึ่งนี่ไม่ใช่อย่างสองอย่างนะสั่งสามสี่อย่าง อย่างที่บอกครับ ใครที่เกิดว่ามาที่บางลำพูเนี่ย ถ้าเกิดคิดไม่ออกว่าจะสั่งอะไร สั่งตามผมไปเลย และแน่นอนครับ บางลำพูยังไม่จบเท่านี้ ยังมีบางลำพูช่วงกลางคืนอีก ยังไงติดตามมาด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับรสชาติไทยด้วยเราอยากให้ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้กับเรา และที่สำคัญเราจะพาทุกคนไปทานทุกร้านให้มากกว่านี้ เราสัญญาครับ เราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม
แป๊บนึงได้กลิ่นโอเค เข้าจมูกโอเค
แป๊บนึงแป๊บนึง